สวัสดีครับนายเจนะครับวันนี้ผมก็จะมา เอ่อ สอนการโหลดโปรนะครับ ที่ผมใช้สองพันสิบหกใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ดูจากคลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นเข้าลิงก์เนี่ยผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้นี้นะครับ กดตรงนี้ครับ กดโหลดตรงนี้ครับ กดโหลด นี่ครับ กดโหลดนะครับผม รอครู่รอครู่ กดโหลดก็รอรอรอนี้ไป โอเคอ่ะ แค่นี้นะครับผม โหลดปาปุ้ยโหลดปุ้ยโหลดโปรมาครับอะไร อันไหนวะชิบหายลืม เอาไปยกอ่าคุณจะได้ ไฟล์แบบนี้มา เพราะว่าเครื่องมันช้านะครับ อันนี้คือโปรนะผมก็กดคลิกขวา พอโหลดมาจะไฟล์แบบนี้แหละก็กด คลิกขวาแล้วก็รอสักครู่ แล้วกดนี่ครับ Effect here แล้วผมแตกไฟล์แล้ว รหัส รหัสแตกไฟล์นี้นะครับผม นี่ครับ อันนี้ครับ นี่นะครับ รหัสแตกไฟล์ครับ เนี่ยรหัสแตกไฟล์ไม่ทำได้ แต่ว่าผมแตกไฟล์เรียบร้อยแล้ว คุณจะได้โปรแกรมนี้มาครับ เวลาใช้นะครับ คุณจะต้อง คลิกขวา รัน acting เวลาจะ ขึ้นหน้าโปรแกรมนี้ครับผม กดที่ Point Blank นะครับ กดที่ Point Blank จากนั้นคุณกด โหลดเลยครับ ไม่ได้โหลดไม่ได้โหลด กด Start Point Blank ครับ มันก็จะ โปรมันก็จะเข้าไปในเกมนะ ใช้ได้แล้วเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวผมมา test ให้ดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม แบบนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ครับครับ ใครชอบก็กด subscribe ใครมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับผมจะหาวิธีแก้ให้ครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า